ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนภาคสมทบนะครับแผนกวิชาไฟฟ้ากำลังทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อเป็นวิดีโอนะครับในการเรียนการประมาณการติดตั้งไฟฟ้า นะครับ ก็เป็นการเรียนออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวจะมีเอกสาร อธิบายให้แล้วก็จะเอกสารเพิ่มเติมให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ PowerPoint ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นการนะครับหาขนาดของสายนะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ขนาดท่อนะครับของ งานชิ้นแรกก็คือนะครับ จากบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือบ้านหลังนี้ก็จะมีเครื่องปรับอากาศจำนวนทั้งหมด สองตัวนะครับ ก็คือนะครับ มีอยู่ห้องห้องหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ แล้วก็ห้องสองนะครับ ก็คือ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ซึ่งในการหาค่าของขนาดของ สายแล้วก็เบรกเกอร์นะครับ จะต้องคำนึงถึงนะครับกำลัง S หรือเรียกอย่างว่ากำลังนะครับ นะครับ ของเครื่องปรับอากาศที่เราใช้งานอยู่นะเพื่อจะเอาไปใช้ในการ หาค่านะครับของปริมาณกระแส นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือนะครับเครื่องปรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมีสองตัว เพราะนั้นวันนี้จะมาหาเครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นหลักนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ จากภาพเมื่อกี้นี้นะครับ จะได้มาเป็นตัวตัวตารางตัวนี้ก็คือตารางหาค่า หาค่ากำลังไฟฟ้า อันดับแรกนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นมีจำนวนหนึ่งเครื่อง นะครับหนึ่งเครื่องนะครับ รวมเป็นหนึ่งเครื่องนะครับ ให้ค่า คอสเซต้าคือค่าประกอบกำลังอยู่ที่ เป็นหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ อย่างเช่น ภาพแรกเขาให้ค่า วี เอ นะครับ ค่า วี เอ นี่มาจากไหนก็คือค่าที่เป็นค่าใช้งานกำลังไฟฟ้านะครับของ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 ที่ตัวเครื่องนะครับ มันจะบอกที่ตัวเครื่องว่ากำลังกำลัง วี เอ มีปริมาณเท่าไหร่ในการใช้ แม็กซิมัม แล้วก็ยก แม็กซิมัม มาใช้เลย นะครับ เวลาหาค่าก็ให้ใช้หาด้วยการนะครับ I เท่ากับ S ส่วน E นะครับ S ก็คือ P กำลังไฟฟ้าเมื่อกี้นี้ส่วน E นะครับ เอา สามพัน ลงมานะครับคำนวณหารด้วย สองร้อยยี่สิบ ก็คือไฟไฟบ้านเราครับ ก็ได้มาเป็น สิบสาม จุดหกสี่ แอมป์นะครับ เอาค่าที่ได้นะครับไปคูณ หนึ่งจุดสองห้า เพื่อหาค่า Circuit Breaker นะครับ หนึ่งจุดสองห้า คือ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อเอาไว้นะครับก็จะได้มาเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะครับคูณด้วย สิบสามจุดหก ได้มาเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับเพราะนั้นเบรกเกอร์ที่ได้จะต้องมีขนาด นะครับใกล้เคียงกับ สิบเจ็ดจุด ศูนย์ห้า นะครับซึ่งในนี้ ในหนังสือเขาบอกว่า เลือกใช้ขนาดเบรกเกอร์ ยี่สิบ แอมแปร์ทิป นะครับ ยี่สิบ แอมแปร์ทิป นะครับก็ก็ก็ดูใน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 ตัวอย่างครั้งที่แล้วนะครับใครที่ไม่ไม่ได้มาครั้งที่แล้วก็ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูเอานะครับ ค่าที่ได้นะครับก็จะมาเป็น ยี่สิบ แอมแปร์ทิปก็คือค่าที่มันใกล้เคียงตัวนี้ถามว่าน้อยกว่า น้อยกว่าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้จะต้องมีค่ามากกว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับซึ่งใกล้เคียงก็คือยี่สิบน้อยกว่านี้ก็คือสิบห้าไม่ได้นะไม่ได้เลยเพราะว่าจะทำให้เกิดสายไหม้ก่อนก่อนที่เบรกเกอร์จะตัดนะครับ และหาค่าร้อยท่อก็คือเอาจำนวนตัวนำที่ได้คือแน่นอนนะครับ ตัวนำที่ได้คือ สองตัวนำนะก็คือสายก็จะมีลายกับนิวตันมานะครับไปหาค่าของสายนะครับก็ก็จะได้สายนะครับในนี้เลือกใช้เป็น พี วี ซี พี วี ซี ก็คือท่อท่อสีเหลืองนะที่เราใช้งาน นะครับ ก็มีสองเส้นก็เดี๋ยวค่อยไปใส่ไปน่าจะเป็นท่อเบอร์ ยี่สิบมิลลิเมตรหรือหรือหรือครึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวไว้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาการเลือกขนาดสายนะครับแน่นอนว่านะครับขนาดสาย มันอยู่ที่ สิบสามจุดหกสี่ นะครับเพราะนั้นสายที่ใช้งานได้จะต้องมีความใกล้เคียงนะครับก็คือ ก็ต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แอมป์เพราะว่า นะครับสายจะต้องทนกระแสมากกว่าเบรกเกอร์นะครับแต่ในมาตรฐานของ ไอ อี ซี บอกไว้ว่า ในการใช้ เครื่องทำน้ำอุ่นจะต้องใช้สายไม่ต่ำกว่าเบอร์ เบอร์สี่ซึ่งมีขนาดการ ทำงานไม่ต่ำกว่า ที่มีขนาดการทนกระแสไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด แอมป์นะครับคำตอบก็คือนะครับได้สายเบอร์สี่ นะครับแล้วก็ ตัวนำก็คือสาย โทษทีครับเบรกเกอร์ก็คือ นี่ยี่สิบ แอมป์นะครับนี่คือการหาตัวแรกนะครับ ต่อไปดูตัวที่สองนะครับ การหาขนาดกระแสการหาขนาดกระแสขนาดสายและเบรกเกอร์นะครับในวงจรเครื่องปรับอากาศแน่นอนเครื่องปรับอากาศเมื่อกี้มีกี่ตัวครับ สองตัวคือตัวที่หนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไอ้หนึ่งหมื่นโทษทีครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวสองก็คือ เก้าพัน นะครับมาดูตัวแรกนะครับ ค่าที่ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเมื่อนำไปเทียบค่า วี เอ ก็จะได้มาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน วี เอ จริงๆแล้วมันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับโดยโดยประมาณนะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหนังสือบอกว่าน่าจะเป็นรุ่นรุ่นเก่าแล้วก็ หมื่นห้าพัน ก็เอาค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เอามาจากไหนก็ไปเปิดในในในตัวเว็บ Google ดูก็ได้นะครับ ตัวนี้นะเป็นค่าใกล้เคียงนะครับ ค่า หมื่น บี ที ยู หมื่นสองพัน บี ที ยู จะกินจะใช้กำลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ หมื่นห้าพัน วี นะครับ เอาค่าที่ได้ไปใช้ใช้ในใช้ในสูตรก็คือ S ส่วนด้วย E นะครับ ก็จะได้ หมื่นห้าพัน หารด้วย สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราก็จะได้เป็น แปดไอ้ หกจุดแปดสอง นะครับ เอาค่าที่ได้ไปหาค่ากระแสโดยการคูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า ได้ออกมาเป็น แปดจุดห้า แอมป์ ครับเอาค่าตัวนี้ไปทำอะไรครับ ไปหาเบรกเกอร์ก็คือ CB นะครับ circuit breaker นะครับ ก็แน่นอนว่า circuit breaker เท่าไหร่ครับ ใกล้เคียงก็อาจจะ สิบห้า สิบห้า ได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่ว่า สิบห้า นี่คือไงครับ ก็จะห่างจากสาย main นิดหนึ่งนะครับ มาดูว่าทำไมต้องใช้ใช้เบอร์ ยี่สิบ นะครับ คราวนี้สายที่เลือกนะครับเขาใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ก็คือสายที่ ดับเบิลยู ก็คือเป็นสายแกนเดียวนะครับ มีฉนวนหนึ่งชั้นนะครับตัวนี้นะครับ เลือกใช้สายเบอร์สี่ เพราะอะไรครับคำตอบก็คือตามมาตรฐานของไฟฟ้า การไฟฟ้าบอกไว้ว่า ถ้าเป็นเครื่องปรับน้ำอุ่นเครื่องทำอากาศหรือเครื่องปรับน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือจะต้องใช้สายเบอร์เบอร์สี่เท่านั้นนะแต่เราก็ต้องหาก่อนนะนะว่าว่าว่ากระแสมันทนได้ขนาดไหนนะครับ ก็ทนได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด แอมป์นะครับ ตัวแรกก็คือ เพราะนั้นจะได้เอามาเป็นห้องที่หนึ่งก็คือ circuit breaker ยี่สิบ แอมป์สายเบอร์สี่นะครับ สายสามารถทนกระแสทนกระแสได้ ยี่สิบแปด นะครับ เบรกเกอร์ทนได้ ยี่สิบ ก็โอเค ถือว่าถูกต้องนะครับ ตัวแรกนะครับ ต่อมาตัวที่สอง เก้าพัน บี ที ยู เหมือนกันครับ ก็ได้มาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ได้ค่า S ออกมานะครับ เอาค่า S ไปหาเบรกเกอร์ไปหา สองร้อยยี่สิบ ได้ค่ากระแสนะครับ ไปหาค่าเบรกเกอร์ ก็คือเอาเอาตัวนี้เข้าไปคูณนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เข้าไปคูณ หนึ่งจุดห้า แล้วไปเอามาเป็น ยี่สิบ นะครับ ก็ได้ circuit breaker ย่อย ยี่สิบ แอมป์นะครับ สายที่กำหนดไว้ก็คือเบอร์เบอร์สี่ ไม่ต่ำกว่านี้นะครับ แล้วท่อล่ะนะครับ ก็จากภาพจากตัวนี้นะสองอันนะครับ ก็จะได้สายจำนวนกี่เส้นจะคำตอบคือ สอง เส้นเป็นเบอร์ สี่ สอง ตัวนะครับ เบอร์ สี่ สอง เส้นก็คือเป็นเบอร์ สี่ สี่ เส้นนะครับ มาดูค่ากระแสก่อนนะครับที่ที่เราที่เราคำนวณเมื่อกี้นี้นะครับอ่ายี่สิบแปด แอมป์ก็คือตัวนี้นะครับ เดินเดินในอากาศนะครับ เดินแบบแบบคล้ายๆ เดินเกาะผนังเห็นไหมครับ เป็นสองแกนนะครับแบบนี้นะครับ ก็ได้ ยี่สิบแปด แอมป์นะเมื่อกี้นี้นะครับ ที่พูดค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับได้สายเบอร์สี่นะครับ ก็มาดูว่าจะร้อยสายเป็นร้อยไปในท่อเบอร์อะไรถ้ามันสามารถไปได้สองเส้น ก็ใช้สายเบอร์หรือใช้ท่อเบอร์ สิบห้า มิลลิเมตรหรือท่อครึ่งนิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการหาค่าแล้วเดี๋ยวผมจะส่งงานเพิ่มเติมไปอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำให้เสร็จแล้วก็ส่งมานะครับ น่าจะเอาอย่างอย่างช้าวันศุกร์แล้วกันนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็คงจะ ประมาณนี้นะครับ